โอ้พอจะแซงแกก็แรงขึ้นทันตา เอาร็อกยอมไหมยอมไหมไม่ยอมครับคราวนี้อึบโอ้ยเอาละสิเอาละสิมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้สุดจัด เอาครับเฮ้าเฮ้านี่ ระดับตำนานเขาเล่นกัน ตัดมาอีกช็อตหนึ่งครับท่านผู้ชม
สีสันงานบ่อดินครับ
ร็อก เอาไล่ร็อก อย่างนี้เรียกว่าร็อกเล็ก ไล่ร็อกใหญ่ โอ้เปิดแซงได้เดินนะ เอาอะเอาอะ แม่เหมือนจะผ่อนเหมือนจะแซง โอ้ยพอจะแซงก็แรงขึ้นทันทีอ้าวไม่ใช่ <laughs> โอ้มีการเบรกให้แซงด้วยครับบ้า เอาเอาแล่ตัวเนี่ย เขารู้ใจครับเขารู้ใจ แม่สามแปดไล่หลังมาเลยคันหนึ่ง โอ้บันเทิงนะครับผู้ชมนะแบบนี้เนี่ย แม่สุดจัดครับในทีมของเสี่ยโสนะฮะ พี่ร็อกแกบอกว่า ถ้าบินได้บินไปแล้ว ว้า โอ้ยนี่นี่ แรงไม่แรงมาอยู่ที่ตีนครับ โอ้ยเอ้า โอ้ยบัตรไหนกับบัตรนั่น ท่อสองตอนเลยนะ ตอนหลังแกไม่ปล่อยครับ มาแล้ว อีกคันหนึ่งนะผู้ชม วิ่งเหมือนจะแซง โอ้พอจะแซงแกก็แรงขึ้นทันตา เอาร็อกยอมไหมยอมไหมไม่ยอมครับคราวนี้อึบโอ้ยเอาละสิเอาละสิมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้สุดจัด เอาครับเฮ้าเฮ้านี่ ระดับตำนานเขาเล่นกัน โอ้ยสีสันงานบ่อดินครับ เอา แม่ไม่น้อยหน้าไม่น้อยหน้า ร่ายจริงๆร่าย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 เหลือ นี่แกมาแรงตรงปลายบ่อได้แหละครับ มีโบนั่นนะ เป้าเป้าเป้านะแต่ละคันบิ้วกันมาสุดครับนี่คือสมรรถนะของรถบ่อดินฮะ เขาบอกว่าเดิมรถห้างนี่มันขับไม่มัน ช่วงขาลงครับ นี้ รถบริษัทไม่ต้องรับตั๋ว นี่คันแรงคันหนึ่งครับกำลังจะมา ในบ่อนี้เขามีแต่สตอรี่ เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆ พี่หัวลายสายควัน ตัวแรงอีกคันหนึ่งครับ ตัวตึงประจำทีม โอ้ย จังหวะกระแทกฮะ ตัวรถกับคนนี่เขาบอกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ คันเร่งมือเกียร์ ตีนเหยียบคันเร่งตีนเหยียบคลัตช์เนี่ย จังหวะมันต้องแม่นมานะ สุดแล้วโพดปากบอลว่า อยากจะได้ยักร้อยเมตรได้นะ ยังมันเบิดใจอยู่ <laughs> เอา สาม เอช ฮึบอย่าอย่าพึ่งหมดอย่าพึ่งหมดอย่าพึ่งหมดอุ้ยเฮ้ย แม่ โอ้พี่แกทำฟอร์มเฉยครับ ที่จริงยังเหลืออีกเยอะ ยังใส่ไม่หมดครับยังกดไม่สุด แกล้งหยุด เหมือนจะสะดุดให้เราดูเฉยๆมานะ โอ้ ฮึบ ท่อแปดแปดหก นี่ ค่อยๆไต่มาครับ ไปละ ตัวตึงประจำทีม พรของแม่ นี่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  มีของแถมด้วยโอ้ คนแจกตัวยืนดมควัน กลัวเหงากลัวเหงา กิจของสังคมฮะ แน่นอนครับไม่ใช่กิจของสงฆ์ นี่คือกิจสังคมกำลังมา เอฟ เอ็ม วัน เอ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้า แต่รหัสนี้ บ้านเราเรียกว่าโฉมหน้ากากดำครับ สนับสนุนโดยเมีย หลากสีสันดีฮะในคลิปนี้ ได้เห็นอะไรเยอะแยะเลย หลายคนถามหาครับ ในช็อตของสิบล้อปีนเบาะมันมันมีไหม เอามาฝากกันครับในทีมของเสี่ยโสครับฝากไว้ด้วยฮะ กดติดตาม ในช่องของเสี่ยโสครับ เข้าไปดูผลงานแล้วก็อัปเดตนะฮะ ในเรื่องของรถรา แล้วก็ การซ่อมบำรุงรถที่อู่ด้วยครับเพราะที่อู่นี่เขามีช่างฝีมือมากประสบการณ์อยู่ ได้ข่าวแว่วๆว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย น้ำมันเครื่องครับ อยากแรงแบบนี้ เสี่ยบอกว่ามาจัดน้ำมันเครื่องที่อู่ได้เลย ซันซอย น้ำมันเครื่องสำหรับรถ บรรทุกหนักโดยเฉพาะ อีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นตำนานนะ ตัวนี้ก็สายห้าวเหมือนกันนะเนี่ย หน้าเลี่ยมเลี่ยม เงาวิ่งวิ่ง เขาบอกว่าอย่ามองนานครับเดี๋ยวตาแตก เพราะเงาจัด ภายใต้คอนเซปต์ก็สามตัว รถกูแม่เพิ่นว่า <laughs> แปลเป็นภาษากลางเขาบอกว่า ช่างเถอะ รถของผม อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ มันหยดกันติงๆฮะ เอาใจสายบ่อดินสำหรับสิงห์รถบรรทุก ห่างหายกันไม่นานครับ แต่สุดท้ายเราก็กลับมาเจอกันจนได้ มอบความมันความบันเทิง ให้กับพี่น้องเราได้รับชม เต็มอิ่มครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ขอบพระคุณนะ ในทีมของเสี่ยโสแล้วก็พี่น้องเรา กัปตันรถบรรทุกเจ้าของรถบรรทุกแล้วก็เครื่องจักรทุกคันด้วย ลาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย